สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
FC แฟนช่องนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเพชร พารวยนะคะ มาตามแนวทางของลุงป๋องนะคะ แปลปกนะคะงวดเมื่อกี้ก็แปลได้3ตัวตรงๆ แล้วก็2ตัวล่างนะคะ แปลปกส่วนมากก็จะไปเข้าที่อาจารย์แม่นะคะ3ตัว812 แล้วก็64นะคะ บนล่างเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงกันต่อเลยนะคะ มาตามสดๆนะคะ ให้กับท่านผู้ชมนะคะ ลุงป๋องแปลปกเดี๋ยวตามแอดมินไปเลยค่ะ ทั้งสองคนเลยค่ะ
ค่ะ ช่องใดนะ
สวัสดีครับลุงโปงสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์
สวัสดีค่
ด้วยกัน
สวัสดีค่ะคุณลุงมาตามคุณลุงนะคะ
ะสวัสดีค่ะ
งวดที่แล้วแล้วก็
หมดไปแล้ว
เขียนมาอยู่นะแต่ไม่เน้นเนาะ
ครับ
ก็เข้าในอาจารย์แม่หมดเลยค่ะ ลุง
ก็เข้า
ทั้งสามทั้งสองเลย
ทั้งสามตัวเลย
สามตัวเลยนะอาจารย์แม่
อย่างวันที่หนึ่งก็เข้าเนาะ
812ค่ะ
ครับ
มีสอง
วันที่หนึ่งก็ครบ
จ้ะ
320 812ในล่างก็เข้า
จ้ะ
ล่างก็เข้าหมดเลยบนล่างเลย
แต่เราไม่
<laughs> เราไม่ได้เน้น
สามตัวเข้าหมดเลย
ใช่ไม่เน้นเรามันก็แปลก
อ๋อแปล
กระดาษผมไม่รู้ว่าไปไหนละ
อืม
ก็46เราก็ให้เนาะ
จ้ะ
46แต่มันเขียนเป็นไข่ปลาแต่ตัวอื่นเขียนเต็มอยู่
<laughs>
สังเกตดู
จุดจุดจุดไข่ปลา
เห็นไหม
ค่ะค่ะค่ะ
อาจารย์แม่ก็น่าจะเข้าทุกตัวนะ
จ้ะ
ครับ เต็มเต็มอ่าน
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างละ
บนล่างเลย 3ตัว2ตัวนะคะ
บนล่างเลย
นอนที่หนึ่งก็คร
ครับ FC ทุกคนทุกท่าน
บตัวเลย320 812
ค่ะ
แต่6ดึงมาลงล่างก็โอเคเนาะ วันนี้ก็ เป็นรูป สลากสร้างสรรค์ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรดจังหวัดจันทร์ไปจังหวัดจันทร์ละ
จังหวัดจันทร์นะครับ
จังหวัดจันทร์เราทุเรียนอะไรแบบนี้เนาะ ก็นี้ก็ว่าอยู่ในอำเภอเมืองนะ ตามดูประวัติก็ในรูปเราจะสังเกตมี คนอยู่4คน แต่ตามมุมมองผมมองเป็นผู้หญิง2ผู้ชาย2แล้วก็มีกระบะใส่ดินนะปลูกผักปลูกอะไรนี่
อืม
ก็จะมีกระบะขาย ศูนย์กสิกรรมนี้แล้วก็ จะมีขวดแยมมังคุดกับแยมมะปี๊ดหรืออะไรนี่แหละ เป็นสินค้าเกษตรนะครับใครจะเข้าไปศึกษาอะไรก็ดูงานได้ครับเที่ยวได้ทั้งวันเลยจ้ะก็ ก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีขวดส่วนมากขวดผมจะตีลงเป็นศูนย์
อืม
เมื่อวันนี้จะเข้าไม่เข้าแต่เราก็แปลยากอยู่หรอก
ค่ะ
ก็แปลไปแล้วละ
แปลไปแล้วโอ้โห
แปลไปแล้ว
แปลไปแล้ว
ไว
ก็แปลไปแล้ว ไล่แปลไปแล้วนะครับก็ ทีละมุมไล่ไปทีละมุมเนาะ
แปลไปแล้วนะครับแปลแล้วครับเนี่ย
จ้ะ
นี่นะคะ
แล้วก็เบื้องต้นก็ขวดเนี่ยมันจะตีเป็น0 4ก็มาจากกระบะ คนสองคน คนสี่คนอยู่ เราไปแยกผู้หญิงสองผู้ชายสอง แต่ลักษณะการ จับของอะไรผมจะแปลเป็นเลขเจ็ดพอดีกับจังหวัดจันทร์เนาะ
จ้ะ
จังหวัดจันทร์ก็เป็นเลขเจ็ดเหมือนกันก็แล้ว ถ้าเก้าก็มาจากกสิกรเกษตรอะไรส่วนมากมันจะเป็นเลข เก้า
อืม
เลขเก้าแล้วก็ เป็นเลขอะไรเลขห้ามือเรา
ค่ะ
ก็ไล่ไปแล้วก็ตามนี้เลย
หันมา
ค่ะ
นี่แหละอาจารย์แม่ก็อยู่ประมาณนี้ ใครจะจับอะไรอะไรก็จับลองจับดูเนอะแต่ว่าส่วนตัวผมจะวางให้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ก็ถ้าใครจะชอบโซน อยู่ต่ำๆหน่อยก็ แค่สองตัวก็อยู่ประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็น59 29 54 34นี่เป็นไปได้ หรือจะจับในอาจารย์แม่ก็ได้
ครับ
มีโอกาสที่จะโอเคแล้วก็บนก็ผมจะให้ประมาณนี้
ครับผม
ลุงปองหันมาทางนี้หน่อยค่ะ
ทางนี้ด้วย
ครับโอเค
บังลอตเตอรี่ค่ะลุง
ขอบคุณค่ะลุง
ลุงลอตเตอรี่บังตัวเลข
มาบังตัวเลขโอเค
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ลองไปจับดูนะ
เลขลุงป๋องแปรปกนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนและล่างสามตัวสองตัวเลยค่ะ
แล้วก็ใครเล่น5ตัวทางเหมือนทางใต้ก็ได้เข้าหมดเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งมันจะเข้า6ตัวเลย ก็อยู่ประมาณนี้แหละลองดูนะ
งวดนี้สามตัวมีสี่หางนี่เนาะค่ะเนาะ
ไหนนะคะหนู
สามตัวมีสี่หาง
เข้าทุกตัวเลยงวดที่ผ่านมา
เสร็จแล้วก็ตามนี้แหละบางคนท่านยังไม่เห็นแล้วพอกระดาษแผ่น
นี่ค่ะ
ผมหาไม่เจอเนาะ
งวดวันที่1 ตุลาเด้อค่ะงวดที่1
งวดที่แล้วนะ
ตุลา
งวดที่แล้วนะ
ครับนี่เป็นแนวทาง FC เดอร์เป็นแปลปกเบื้องต้นของลุงป๋อง
แต่46ล่าง ตามนั้นเลยนะครับก็อ่านก็เนาะ
ค่ะ จ้ะ
เอาอีกรอบเนาะ
ครับท่านผู้ชมดูเป็นแนวทาง
จ้ะ
วันที่1เดือนตุลาคม 2566
ก็เบื้องต้นผมจะแปล พูดง่ายจังหวัดจันทร์ก็ต้องมีเจ็ดบ้างละเอา
จันทร์มี7เนาะจันทร์7
จับเจ็ดจันทร์เจ็ด กสิกรกสิกรรมก็เป็นต้องเป็นกอไก่ได้อย่างนี้ก็เป็นเก้าได้แล้วคนมีอยู่สี่คน คนมีอยู่สี่คนก็จะเป็นผู้หญิงสองผู้ชายสอง แล้วขวดกลมๆอะไรผมก็ตีเป็นศูนย์ ก็น่าจะครบองค์แล้วแล้วก็ตัวเลขผมก็วางให้แล้ว
ค่ะ
วางแล้วเอา
ครับ
น่าจะประมาณนี้
วางตรงนี้
ถ้าใครไม่ชอบก็จับเอาในอาจารย์แม่ก็ได้รู้สึกว่า
อาจารย์แม่
อาจารย์แม่
ส่วนมากอาจารย์
แม่น
นี่เข้าเนาะ
แม่มาทุกงวดเลย
เข้าทุกงวดครับ
เข้าทุกงวด
ค่ะ
อาจารย์แม่เข้า
เนี่ยอาจารย์แม่
ของอาจารย์แม่เข้าทุกวันนะคะ
วงกลมนะครับ
แต่จะจับเอาเอง
ครับนี่ก็ไปจับเอานะครับอาจารย์แม่
นี่แหละสไตล์ผม
ลุงก็จับให้แล้วอาจารย์
เป็นแบบนี้
สไตล์ลุงป๋องแปรปกนะคะ
จับให้แล้วค่ะเลขสองตัวสามตัวลุงป๋องจับให้หมดแล้วค่ะ
ตรงนั้นใครไม่ชอบแล้วก็เปลี่ยนเอา
แต่
ใครไม่ชอบก็เตรียมจะเอานะครับ
ค่ะ
อยู่ในกลุ่มนี้ละ
ถ้าไม่ชอบก็จับเอาเอง
มีอะไรถามมีหรือเปล่า
ฝันบ่คะลุง
ฝันอยู่
อืม
ฟันต่องวดเลยอ๋อ
มันจะแรกก็ฝันเนาะ
ฝันว่าตำรวจจับ
มันก็เลขเข้าเต็มๆเลย
เลขเข้าอยู่หมัดเลย
มา
สามตัวด้วย
แล้วคนฝันมาผูกแขนว่าผมตายก็เลขผมเข้าเนาะผมแปลอยู่สองอย่าง
จ้ะ ค่ะ
ถ้าเลขเราไม่เข้าก็จะต้องเกี่ยวกับอายุผมเนาะ
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าเป็นเลขเรามันเข้า46ก็เข้านายจารย์แม่ก็เข้าวันนี้ก็ฝันว่า อะไรนะเดี๋ยวคิดก่อน
อืม
ลืมแล้วนี่
<laughs>
ฝันว่าเพราะว่าเขียนเลขไปแล้ว ตั้งแปลปกเสร็จผมก็เขียนไว้ เขียนไว้ก็ในประมาณนี้แหละกลุ่มนี้แหละแต่ยังเหลืออีกนิดหน่อยอยู่ยังไม่ได้เขียนอีกอยู่ แต่ว่าเอากลุ่มตัวหลักผมเขียนแล้วผมเขียนไว้แล้ว หลังหวยออกคืนหนึ่งผมก็ฝันว่า ไปหว่านแห
อืมครับ
อืม
จ้ะ
ไปจิกตีนแหเรียบร้อยเพื่อนที่มางมด้วยก็บอก
หวานแห เหมือนปู่เลย
ปลาใหญ่เข้าแล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ปู่ที่ตะวัน
ก็ถือว่าจับปลาอีกแล้ว
จับปลา
เจ็บก็น่าจะมาเหมือนเดิมเลย
ไม่รู้แต่ว่า
อย่าเพิ่งรู้
จับ
เรื่องเลขที่เราคิดไว้มันจะเข้าอีกหรือเปล่า พอปลาอยู่แล้วปลาตัวใหญ่อยู่แล้วเขาบอกอย่างเงี้ย ก็เลยผมเดาว่าน่าจะเป็นเลขเราอาจจะมีโอกาส
อืม
อันนี้ผมเล่าให้ฟังเนาะ
บ้านแห
บ้าน
มาอาจจะเข้าอีกก็ได้
ครับ
งวดที่แล้วก็ฝันแบบนี้ก็เราว่า เลขเราจะต้องเข้าไม่เข้าอย่างใดก็อย่างหนึ่งเนาะ
เข้าจริงๆ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเข้าจริงๆวันนี้น่าจะเป็นเหมือนกัน
ครับ
แต่ยังไม่รู้ว่าตัวไหน ก็ตามที่เราเขียนนี่แหละก็ เน้นไปตามนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
ความฝันนี่ไม่มีตัวเลขเหรอคะ
ผมจะไม่แปลเพราะว่า
แปรปกไปแล้วเนาะ
พอแปลไปแล้วมันคือเราบอกว่า
อืม
เพื่อนมาช่วยเราก็ไม่ได้ชนไม่จับปลาอะไรแต่เพื่อนเขาเป็นคนไหนจิกตีนแล้วไปเขาไปเตะเอาปลาเขาบอกว่าปลาตัวใหญ่อยู่ในแหแล้วอยู่แล้วล่ะเขาบอก
อืม
อ๋อ
แสดงว่าเลขเราอาจจะอยู่หรือเปล่าวันนี้
อืม
อยู่แล้ว
ค่ะ
นะอยู่ประมาณนี้นะในแนวคิดประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับวันอาทิตย์ นี่1กับ7มันก็ตัวเดียวกันนะ
1 กับ 7ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
นี่มันมีตัวทดอยู่
1 กับ 7 ตัวเดียวกัน
ก็ประมาณนี้แหละครับก็ ลองดูนะแต่อย่าไปเชื่อมากน้อย
จ้ะเป็น
อือฮึ
ๆนอกจากฟันดียังถึงจัดหนัก
แนวทางนะคะลุง <laughs>
เป็นแนวทางเด้อค่ะแนวทาง
ครับอันนี้มันเป็น ที่คุยอยู่แล้วเรื่องหวยนะ
อืม
แต่ที่คุยโม้
คุยได้ทุกงวดแล้วเนาะลุงเนาะเป็นเรื่องปกติ
โอเคเนาะ นะมีอะไรอีกหรือเปล่ามีถามหรือเปล่าก็ได้พอแล้ว
อ่ามีคำถามบ่คะมีคำถามบ่
เวลาได้ไหม
ถามได้เด้อค่ะ
ก็ยัง
ลุงขอดูตัวเก่าของลุงหน่อย
ตัวเก่า
ด้วยนั่นแหละ ได้
สบายก็ไม่เห็นตัวเก่าพอดีก็ไม่รู้ว่าวางไว้ไหน
อ่ะ
มาจาก
เพราะเราจะไปใหม่เรื่อยนะครับ ก็มีอะไรอยู่เนาะก็ความฝันก็เล่าหมดแล้วเนาะ
คือลุงเป
จ้ะ
ให้ดูอีกรอบเพราะว่าแปลปกเราก็ย้ำอีกรอบแล้วให้ดูอีกรอบบางคนไม่เห็น
ปกนี่ ย้ำอีกรอบ
ย้ำอีกรอบค่ะ
ค่ะ
ครับเพื่อไม่เห็นอ่ะ
แปลปกเลขอาจารย์แม่เข้าทุกงวดนะคะ
นะครับ
เก็บไว้นะครับท่านผู้ชมเก็บ
ถ้า
แคป
ไว้
ไม่ชอบ
หน้าจอไว้
เก็บไว้
ตามผมก็จับเองก็ได้จับอยู่ในจานแม่ล่ะ
ดูบังคับ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ ว่าเข้าหรือไม่เข้านะแคปไปดูครับงวดที่แล้วเต็มเต็มสามตัว
ลุงป๋องแปรปกนะคะฉายาลุงป๋องแปรปกลอตเตอรี่ด้วย
สองตัวนะ
โอ
จ้า
บนล่างเข้าเต็มๆตรงๆนะครับ
เคเนาะน่าจะได้เนาะ
ค่ะ
งวดก่อน
10กว่านาทีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะลูกป้อง
โอเคเนาะ
มีอะไรจะฝาก FC ไหมลุงปอง
ค่ะ
ฮะ
มีอะไรครับ
ครับ
คือจะไปคิดต่อไปมันก็เละ
ค่ะ
จ้ะ
จำไว้เด้อ
วันแรกๆจะแม่นมากกว่า
เด้อที่ลุงบอกว่าช็อตแรกจะแม่นเนาะ
ช่วงแรกของผมจะแม่นตลอด ถ้าเราไปคิดต่อมันก็จะเละแล้วก็ไปคนละทาง
ค่ะ
อ๋อลุงปองบอกว่าช่วงแรกจะแม่น
ส่วนมากจะแม่นช็อตแรก